ได้เลยครับเล่าเลยครับ
ครับ นี่คือเตารีดนี่คือตะเกียงรั้ว นี่คือตะเกียงกระป๋อง แล้วก็นี่คือวัวจานที่จะใส่กับข้าวไปทำงาน อันนี้คือลังสึงที่จะนึ่งของอันนี้เขาเรียกชะที่ทำจากหวาย
อืม
อันนี้ถาดส่วนใหญ่ที่เป็นสีเนี่ย สมัยก่อนเขาจะซื้อมาจากระนองระนองต้องไปเอามาจากเกาะสองเพราะเกาะสองเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ มันเลยดีอันนี้คือกาน้ำ อันนี้คือเหล็กขูดอันนี้คือที่ฝานกับข้าวเขาเรียกว่าเตรียม
อืม
อันนี้ก็ถาดนี่ก็หม้ออะไรเงี้ยเห็นไหม อันนี้ก็เหล็กขูดครับอันนี้ก็หม้อดินหม้อดินนี่เองอะสมัยก่อนภูเก็ตไม่ต้องซื้อมาจากที่อื่นเพราะภูเก็ต ที่ถลางอะที่บ้านพรเขาทำหม้อดินหม้อดินเนี่ยมันมีลักษณะที่เขาจะเอามาใช้เช่นแกงหรือต้มยาพื้นบ้าน
อืม
นั่นแหละ
อันนี้เป็นครัวของคนภูเก็ต
ของภูเก็ต
คนภูเก็ต
วิถีภูเก็ตอันนี้คือตะเกียงเจ้าพายุ นั่นคือตะเกียงเจ้าพายุ ครับ
แล้วนี่ฮะโก
อันนี้คือสวดที่เขานึ่งข้าวเหนียวเพราะหม้อนี้มันจะมีรู
เล่า อ๋อ
หม้อนี้มันจะมีรูคือสวด เขาจะเอา
อ๋ออีสานก็เป็นหวดแต่อันนี้
อันนี้คือสวด
สวดอ๋อ
ครับ
เป็นรู
เป็นรูแต่นี่ส่วนใหญ่ของพวกนี้เขาจะเอามาจากเกาะสองคือวิกตอเรียปอย วิกตอเรียปอยคือฝั่งระนองที่ขึ้นกับ เป็นของพม่าแต่ขึ้นกับอังกฤษ
อืมอันนี้ก็
ครกสีโม่ที่โม่แป้ง
โม่ อืม
โม่แป้งอันนี้ตัวเล็กโม่ด้วยมือถ้าตัวใหญ่ต้องโม่ด้วยคัน ตัวใหญ่พอเอาไม้คุณอ่อนแล้วจะไม่เอามาเกะกะ
อืม อืม แล้วนี่ของจริง
ของจริงทั้งหมดอันนี้คือตะเกียงเจ้าพายุตะกร้าอันนั้นกระด้งมันไม่ค่อยมีอะไรมาก ครับแล้วตัวนี้คือเหล็กขูด เหล็กขูดสมัยก่อนใช้ขูดมะพร้าว
อืม
ใช้ขูดมะพร้าว
แล้วเนี่ยฮะ
อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะเพราะผม ไอ้เป็นตะแกรงตากของอะไรอ่ะ อันนี้เป็นของใหม่มาแล้ว ในอดีตมันไม่ค่อยมีหรอกของพวกนี้
อืมอยากให้โกเล่าถึงว่า
วิถีชีวิตครับคนภูเก็ตสมัยก่อนเขากินข้าวด้วยมือ
วิถีชีวิตของคน ครับ
เขากินข้าวด้วยมือสมัยก่อน คือสมัยที่